สพฐ.ปลื้ม เสมาหนึ่ง ชื่นชมครูช่วยตำรวจเจ็บบนถนน ย้ำมาตรการปลอดภัยในโรงเรียนได้ใช้จริง ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่า จากกรณีคณะครูโรงเรียนเทพศิรินทร์นำนักเรียนไปร่วมแข่งขันในกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน พบตำรวจเกิดอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์คว่ำบนถนน ไม่ได้สติ จึงเข้าช่วยเหลือโดยทันที และประสานกับโรงพยาบาลจนกระทั่งรถพยาบาลมารับผู้บาดเจ็บไปรักษา จึงได้มอบหมายให้ ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการกพฐ.พร้อมด้วยนายตริน ก้านดอกไม้ ผอ.ศูนย์ความปลอดภัย สพฐ.สอบถามข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ดังกล่าว วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐ.ได้นำคณะครูและบุคลากรโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บประกอบด้วยครูปันทิตายาไก่ต้อย ครูอริสาศรีระวงศ์ ครูสิริวัลเนตรสว่าง และนายทรงยศทองสิริ พนักงานขับรถ เข้าพบพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อรับเกียรติบัตรแสดงความชื่นชม โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนได้กล่าวชื่นชมคุณครูและบุคลากรที่เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยไม่เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า สมเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่ดี พร้อมด้วยจิตอาสาและมีน้ำใจต่อผู้อื่น ทั้งนี้ได้กำชับให้สถานศึกษาในสังกัด ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย ในระหว่างการพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมนอกโรงเรียน ให้ระมัดระวังอย่างรอบด้าน และให้สถานศึกษาเร่งอบรมความรู้ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ครูและนักเรียน เพื่อความปลอดภัยของครูและนักเรียนเอง และอาจช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเกิดเหตุเฉพาะหน้าได้ ก่อนที่จะได้รับการรักษาโดยบุคลากรทางการแพทย์ต่อไป ด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดากล่าวว่า สพฐ.รู้สึกชื่นชมคณะครูและบุคลากรที่มีความกล้าหาญและมีน้ำใจเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บบนถนน อย่างมีสติและมีลำดับขั้นตอน แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความรู้ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และมาตรการความปลอดภัยและแผนเผชิญเหตุที่สพฐ.ได้เน้นย้ำให้ทุกโรงเรียนต้องมีความพร้อมในการป้องกันเหตุต่างๆอยู่เสมอทั้งนี้จะกำชับให้สถานศึกษาในสังกัดได้เร่งอบรมให้ความรู้ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หรือการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ต่างๆ ตามข้อห่วงใยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อประโยชน์ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกแห่งทั่วประเทศต่อไป